ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບນ້ອງໜູນາສາວລາວເດີ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບນ້ອງໜູນາເຊັ່ນເຄີຍ. ວັນນີ້ກໍໜູນາຈະພາທຸກຄົນໄປດູຕົ້ນชมพู่ค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมาก ต้นชมพู่แบบเยอะมาก หนูนาก็ไม่เคยเห็น เพราะว่าปีนี้มันออกลูกแบบเยอะมาก เดี๋ยวหนูนาจะพาทุกคนไปดู บรรยากาศเย็นๆ แดดนะ แต่ว่ามันมีลมนะ บรรยากาศอยู่ในสวนที่เดิมนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ค่อยๆ เดิน <laughs> ไปตรงโน้น เดี๋ยวเราไปดู ต้นชมพู่แบบเยอะมากแล้วปีนี้นะ ไป นี่ก็ดอกบาน ต้นทานตะวันก็เยอะนะ ไป เดี๋ยวเราไปกัน นู่น อันนี้มันร่วง อุ้ย มด นี่ค่ะทุกคน ต้นชมพู่ดกมากเลย เดี๋ยวหนูนาจะกลับกล้องให้ทุกคนดูนะ โน่น อันนู้นก็หนูนาใส่ถุงไว้ เพื่อไม่ให้แมงมันเข้ามา แบบกินมันจะได้อร่อยอะทุกคน มันเป็นชมพู่ ชมพู่สีขาว ดกมาก แต่เขาไม่ได้ใส่นี่ไง อยากนอนเหรอ โอ้โห เยอะเต็มต้นเลยนะ นี่ อันนี้ยิ่งดกแบบ โอ้โห ดกจริงๆ โน่น ต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูนาจะขึ้นต้นชมพู่ จะเก็บมากินว่ามันเปรี้ยวหรือมันหวานค่ะทุกคน ไม่รู้ขึ้นเป็นหรือเปล่า เห็นไหม เห็นไหม ได้ไหม อุ้ย จะลงได้ไหมเนี่ย ลงได้ไหม อุ้ย มันติดอ่ะ ตายแล้ว อุ้ย มันตกเหรอเมื่อกี้เนี่ย ตกเยอะปะ ว้าว ร่วงมาแล้ว เราก็ได้แชมพูมาเยอะไหม อร่อยไหม มือน้องแอน ไป เราไปกินในสวนไป ไป เราไปกินตรงนู้น เราก็ได้แชมพูมาแล้วนะทุกคน ไปเดิน แดดร้อน
เออ เออ
ทำอะไร
ตะชุย ตะชุย
ไปไหน ทำอะไร
เออ เออ เออ
ทำอะไร เอาอะไร เอา เดี๋ยวพี่เขาจะไปเอา เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ทุกคนดู ไปเอาอะไรพี่ อุ้ย รุ่น โอ้ นี่ครับทุกคน มา สองคนเขาไม่กินตอนนี้ครับทุกคน เราก็ได้แชมพูมา ไปเอาอะไรอะวะ ต้นมันแบบ เร็วๆ เราก็ได้แชมพูมา เราจะไปนั่งกินในชิงช้ากันกว่า มันร้อนนะทุกคน เนี่ย อ๋อ เอาเชือกใช่ไหม เราก็ได้แชมพูมา เร็วๆ นะ เขารออยู่ มันลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ คันสีแดงมันจะหวานนะทุกคน อันนี้สีขาวมันจะไม่หวานเท่าไหร่ แต่ก็กินได้ เขาทำยังไงแบบให้มันหวานนะ เขาใช้ยาเหรอ หรือว่าเขาพ่นยา บรรยากาศเย็นเย็น ตุกติกตุก เร็วๆ อันนี้จะเป็นกรงไก่ บรรยากาศดีดีอะทุกคน เดี๋ยวหนูนาจะให้ดู เหมือนทุ่งไຮ່ทุ่งนาเลย เสียงไม่ได้วุ่นวาย ก็กินไม่ได้ ว่า เสร็จยัง มาเลย เดี๋ยวจะให้วาจับกล้องให้ แล้วก็หนูนาจะกินนะทุกคน เร็วๆ เดี๋ยวไปนั่งกินตรงนี้ดีกว่า บรรยากาศน่าดูจังเลยทุกคน น่าอยู่ เดี๋ยวเราจะนั่งกินตรงนี้ เอาอะไรให้น้อง เดี๋ยวหนูนาจะกิน ไม่ต้องล้างเลยใช่ไหม เนี่ย ดีไปไหน อันนี้หวานมาก อันนี้หวาน เอาไหม อันนี้ต้นชมพู่เหรอ ไม่ใช่ ต้นชมพู่คือเราขึ้นเมื่อกี้เนี่ย เออ อยู่มุมนี้ก็สวย เลือกเหรอ เรียกทำไม ไป เราจะไปให้พี่โอกินบ้าง ไปเดินเล่นตรงนู้นไปไหม ป่ะ ไปอ่ะ จับไปเรื่อยก่อน
ค่อยๆ ไป
เดี๋ยวเราจะพาไปให้พี่เขา แล้วก็ไปดูบ่อปลาค่ะทุกคน จะไปเดิน
นี่เจอันตะโคราเนี่ย เอาลีฟง เอาลีฟงเดินตะโครา อาชู
เอาอะไร
ตะโครา อาชู ไปเอาที อันเอาตะโฟง
เอาตอนเย็น
อาชูอาตานตะนี่โฟ อยู่เนี่ย เอาเดี๋ยวอันนาแต่
ทน ทน ไม่ใช่ ลืมเหรอ เอาไหม
เอาทีลีฟงได้เหรอ ทีได้
ใช่
อาชู
ไป ไป ไป
เลยกัน เยว เลยไปเยว อาชู นี่รงฟงกัน โยแพ้เอาลูกอะ โย ถ้าเลยเตะเตะชู นี่เหรอ ชูนะ ชูนะ
ทำอะไรกัน เอาไหม พี่ลองชิมดิ หวานมากเลย พี่โอ หวานไหม
นี่ไงลูกฉัน 1 ขวบแล้ว
ตอนนี้เหรอ โกหก
เบลล่า เดินแล้วนี่ โอ้ย ชุดสวยจังลูก
เที่ยงใครอะ บรรยากาศ
น้ำอุ่นมันนั่น
ปิดน้ำยัง หวานมากเลย เดี๋ยวไปดูปลาก่อน
เจ้าบ่ต้องให้เปิด
ไม่ บ่ได้เปิดแล้วมันก็สิเป็นขี้งัด พี่นา
ตีมือมาเลย
พี่นา
เห็นยัง
คือหัว เอาเราไปลองคุยดู บ่คือ หน้าตาบ่คือจ้อย
ล็อกไผ
ล็อกพี่โอ
ไปอยู่ตรงโน้น ลมมันเย็น ตามหาลม ข้อยเห็นไอ้ตุ๊กแกอยู่ในต้นใหญ่ พากันนั่งเลย มองไม่เห็นใช่ไหม เนี่ยเป็นคน มันมองอยู่นะ มันไม่เหาะ ไกลมาก โอ้ ลมดีมากเลยบรรยากาศอะ
เฮ้ย อ่านดิ
อุ้ย
ถ้าหมดใจก็อย่า
อย่ากัก
มันไม่หยุย ถ้าหมดใจก็อย่ากัก ถ้าไม่รักก็ปล่อย ฉันจะ
ไปหา
คนอื่น
เอ้ย
เอาคนอื่นตู้ เอายิงมาตู้
สบายใจบ่ มีโทรศัพท์แล้ว
แค่จะบ่ว่างอยู่
พากันนั่งเด้อ เนี่ยถ่ายจุ่มนั่นนะ
สบายใจ
เออ ตัดแล้วไปเบิ่ง ไปเบิ่งที่มันตัดอะ มันจะดีไหม ตัดหญ้าแต่หญ้าเหมือนเดิมนะ ข้อยละงง ดอกอะไรเนี่ย ดอกลั่นทม โอ้ สวยมากเลย ລະເບິ່ງຫຍັງຫັ້ນນະ? เออ ตัดแป๊บเดียว แป๊บแป๊บแป๊บ เขาย้านโดนรถเขามั้ง เขาก็เลยถอยรถออกมา ตัดมาแล้ว มาแล้ว ดอกลั่นทม ດຽວຂ້ອຍຊິຖ່າຍມັນມາອີກ. ເຂົາຊິມາຕັດຕົງນີ້ບໍ່? ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ມັນຊິຕັດໝ່ອງໃດ? ຂ້ອຍວ່າມັນຢາກຕັດແລ້ວມັ້ງ.
เอาเหี้ยกูไปกินก่อน
เสร็จยัง เสร็จยัง แหม ตัดแป๊บเดียวแล้วก็ไป
โอ้ มันก็เปรี้ยวละเอียดมาก
เขาบอกว่าเสร็จยัง มันยิ้มเฉย รู้สึกยังไง มีโทรศัพท์แล้วไม่คุยกับเพื่อน
โอ้ย คันบ่มีโทรศัพท์ก็บ่ได้เว้าปานใดเด้อ เก็บกดค่ะ
เว้าอยู่เซาะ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 
น่ารักอะ
อ่ะ เขาจะตัดตรงนี้เหรอ ยากอะ มันไม่ได้นี่เลย คันตัดตรงนี้ก็เราก็ออกไป สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนู้นอีก ไปสวนสนุกดีกว่า นี่เราได้แล้วทุกคน เราจะทำมงกุฎ ใครทำเป็น
ใช่นั้นเหรอ
คือนั้น ใช่ เราก็ได้แล้ว ไม่ต้องซื้อ
เด็กอยู่แค่
มีโทรศัพท์แล้วก็ก้ม ไม่ต้องไม่ใครเลย ไม่มองใครเลยนะพี่เขาอะ ไปดูปลา คิดว่าปลามันตายหมด มันอยู่ข้างในมันร้อนเนาะ
มันร้อน มันอยู่ด้านล่าง
มันอยู่ด้านล่าง จะเลี้ยงปลาแต่อยากได้มันไช มันไม่ได้ไชกับปลาตายหมดเลย ปลามันชอบน้ำขุ่นๆ นะ นี่เราได้ พี่ก็ได้แล้วนี่ ได้เนาะ เดี๋ยวจะไปให้ดู ทำอะไรอีกอะ ทำอะไร พี่ดูดิ ได้แล้ว ไปชนกลาง มาเดี๋ยวจะให้ นี่ สวยไหม
สวย
นี่ไม่นี่ อู้ เต็มหัวเลย มันร่วง มันร่วงออกมาหมดแล้ว ให้พี่โอทำ โอ้โห อ๋อ มีเลยเหรอ
ไปไหมนะ
ไม่ใช่ เขาให้เอากระป๋องให้เขา ไปเอาให้แน่อุ้ย เอากระป๋องแล้วก็พี่เขาจะตักให้ เดินไปไหนอะ
ตรงไหน
นี่กระป๋องเนี่ย กระป๋องที่เรา อันนี้เมื่อวานเนี่ย เมื่อเช้า งูพระมาที่ไหน เอาอะไรอีกอะ เอามะม่วงเหรอ เอามะม่วง เนี่ย จะให้ทุกคนดู มีโทรศัพท์แล้วก็ เล่นได้โทรศัพท์
อะไร โอ้ย
<laughs> ไปซื้อโทรศัพท์เมื่อวานนี้ นั่งรถก็ไม่ถูกทาง พากันไปทะเล <laughs> จำทางผิดค่ะทุกคน กลับมา 4 โมง <laughs> จะตักปลา รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปตักปลาก่อน กินแต่มะม่วงคนนั้นค่ะ ดอกคูณแบบสวยมากเลยทุกคน ว้าว เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่น เอาเยอะๆ เลย
เยอะเหรอ
ใช่
กินได้เหรอ
กินได้ เออ
ไม่มี
มีต้นเขา ทำไมมันดกแต่ ดกแต่ทางโน้นนะเนาะ เดี๋ยวเราจะทำมงกุฎ เดี๋ยวหนูนาเอาก่อนนะทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ดู พากันไปอยู่ในฮ่มเพราะว่ามันร้อน ก็เลยไปอยู่แถวฮ่มแถวลม เพื่อนอยู่ตรงโน้นหมดเลย บรรยากาศก็ดีดี นกก็ฮ้องนะทุกคน คิดถึงบ้านจังเลย คิดถึงเพื่อนมากกว่า อันนี้ตอนนั้นตัดออก มันก็ออกใหม่อีก คิวอะ บรรยากาศชีวิตประจำวันเสาร์อาทิตย์ของหนูนา ทำงานแล้วแล้ว ก็เลยเดินไปข้างนอก มันอยู่แต่ในห้องมันก็อับอาว ไม่สบายเลยเหนื่อย อากาศก็ร้อนเกิน ตาหนูนาเหลือง เหลืองเลย เห็นแค่แก้วตาค่ะทุกคน มาจะถ่ายรอบๆ ตรงนี้ จะกินอะไร มาแหละ มาแหละ สามสาวมาแล้ว เขาจะเดินมานี่ไหม เขาไม่เดินมา โอเคค่ะทุกคน คลิปก็จบเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามหนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจน้องหนูนาเด้อ บ๊ายบาย.